หาที่ตาย โอ้ ขอเบิ่งเด้อ นี่พี่น้อง แม่นอีหลี เห็นบ่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 หน่วยพอดี โอ้ย ย้านแต่คนเห็นพี่น้องเอ้ย อย่าบอกผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ เกิดเป็นเชื้อชาติแฮงอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานแล้วให้ฮักแพงกันไว้ อย่าสุไลลืมถิ่มพงศ์พันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสุละเผ่าเชื้อหลงไปย่องผู้อื่นดีพี่น้อง สวัสดีครับ กองหลังหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง เว้ามาละนาย เว้ามาละสูน มันคือโพดคือโพแท้ ฮะ แม่นหยังอีก บ่จ่มหยังยามอยู่นำไฮ่นำนาแท้ว่าซั่นว่า <laughs> นะครับ มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง นายแฮง นี่แหม อู่เอามาแขวนไว้นี่แหมพี่น้อง เอาอู่มาแขวนไว้ เวลามาไฮ่มานาสิได้หลับได้นอน ปวกกินซะบ่หือ ผู้ใดว่าปวกกินอู่ ปวกกินเชือกนะครับ มาลักเอาฮอดอู่คน <laughs> นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นพวกขี้ยานั่นละ พวกขี้ยา พูดแล้วละ ผมเลยมาเบิ่งนี่แหละ แต่เพราะว่าคนเอาอู่ไปว่าซั่นว่า เปียกห้อยเอาเชือกตัด เอามีดตัดเชือกพี่น้อง โอ้ จักสิเอาไปหยังเลยเหรอ โพดโพคัก อยากได้ก็อยากได้ อยากได้โพด อยากได้โพด อยากได้ของคนแหม จักสิเอาไปหยัง เอาไปนอนติเหรอ นอนก็สิบ่ย้านคนเห็นแน่บ่ อู่คนอื่นไปนี่แหม นะครับ อู่ผมสั่งมาทางอินเทอร์เน็ต มาให้ผู้เฒ่านะครับ เอามาไว้ บ่ทันได้พอเดือนนะครับ ว่าสิให้ผู้เฒ่าแล้วก็เจ้าของเลยล่ะ มาไฮ่มานานำ ได้พักได้ผ่อนนะครับ มานอนพันแบก โอ้ย อันพันเอาแนวมาตัดเอาจ้อย โอ้ บ้านพี่บ้านน้องมีคือบ้านผมบ่ พวกแบบนี้พี่น้อง อยากได้ของคนอื่นนี่ โอ้ คุณโจรที่เคารพเอ้ย อย่าสิให้ขอร้องเถาะ สันดานพวกคุณนี่มันเป็นแนวนี้หมดนั่นละ คันกล้าลักส่ำอูนี่ อื่นต้องลักหมดนั่นล่ะ ไป นะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นชี้เป้าไว้ เฒ่าพ่อเพิ่นชี้เป้าเอาไว้พี่น้อง พู้นละ สาพู้นละ สาพู้นละ ผู้ใดบ่เคยเห็น ผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับ ผู้ใดบ่เคยเบิ่ง ผู้ใดบ่เคยเห็น พาพี่พาน้องไปเบิ่งอันนี้พี่น้องนะครับ วงจรชีวิตของสัตว์หายากอยู่ทางอีสานบ้านผม หม่องอื่นบ่ได้ว่าดอก แต่บ้านผมมันหายากนะครับ สัตว์ปีก ไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ มันมีไข่ ว่าซั่นว่า พ่อว่า ไปมันมีไข่ มันออกไข่นะครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มันคือหยังครับ โอ้ย อยู่คับอยู่แคบครับพี่น้อง คับแคบหม่องทางสิไปนี่ล่ะ โอ้ย หนามก็ได้ กอไผ่ก็ได้ มีแต่หนาม ขึ้นชื่อว่ากอไผ่หนามเนาะ นะครับ ย้อนอยากเบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง ว่ามันเป็นอีหยัง โอ้ย หญ้าก็บ่มีงัวกิน ยามนี้บอกไผมาเกี่ยวเอาเพิ่นก็บ่มา อยู่ฝั่งสาทางทิศตะวันตกแล้วว่าซั่น เห็นแต่หลายมื้อแล้วล่ะ นี่มันไปแล้วบุ ไสเนาะ พุ่มหญ้า พุ่มหญ้า พุ่มหญ้าใด จั่งว่าพุ่มหญ้า พุ่มหญ้าแฮงฮก หนีเด้องูเอ้ย หม่องหญ้าได้ตายว่าซั่น หญ้าได้ตาย โอ้ นั่นน่ะพี่น้อง แม่มัน โอ้ย ฮู้จักแล้ว ฮู้จักแล้ว ฮู้จักแล้วว่าเป็นอีหยัง ฮู้จักแล้วพี่น้อง ฮู้จักแล้วว่าเป็นอีหยัง ฮู้จักแล้วพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ขอเบิ่งเด้อ ขอเบิ่งเด้อ นี่พี่น้อง แม่นอีหลี เห็นบ่พี่น้อง นี่คือไข่ในนกเป็ดน้ำนะครับ ไข่นกเป็ดน้ำพี่น้อง นี่ไข่นกเป็ดน้ำนะครับ แต่ผมมันสิบ่เฮ็ดอีหยังมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 หน่วยพอดี โอ้ย ย้านแต่คนเห็นพี่น้องเอ้ย อย่าบอกผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ นี่เป็นไข่นกเป็ดน้ำพี่น้อง ผมสิบ่จับมันดอกนะครับ ผมสิบ่จับมัน แค่ผมสิเบิ่งซื่อๆ พาพี่พาน้องเบิ่งซื่อๆ นี่ครับพี่น้อง ไข่นกเป็ดน้ำนะครับ โอ้ย สมบูรณ์กู้ใบเด้อแม่ ครับ แต่ผมมันสิบ่เฮ็ดอิหยังมันดอกพี่น้องเด้อ สัญญาว่าผมสิเบิ่งมันจนว่ามันสิ พาพี่พาน้องมาเบิ่งมันจนว่ามันสิคลอดพุ้นล่ะพี่น้อง จนว่ามันสิฟักแล้วพุ้นล่ะนะครับ เป็นไข่นกเป็ดน้ำที่สมบูรณ์มากพี่น้อง เอาคุมไว้นี่ซะก่อนนะครับ แม่มัน บ่งั้นแม่มันอยู่ในนี่นะครับ อยู่นี่ แต่ผมมันสิบ่บอกไผว่ามันอยู่ไส <laughs> ขออย่างเดียวพี่น้องอย่าบอกไผเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พาพี่พาน้องเบิ่งแล้วนะครับ ผมสิเอาไว้นี่ ผมสิดูแลมันนะครับ ผมสิบ่ให้ผู้ใดมาเอามันนะครับ ผมสิเตือนบอกผู้เฒ่าไว้ว่าห้ามให้คนมาเอานะครับ แต่บ่ให้เพิ่นบอกไผนำล่ะว่านะครับ นกเป็ดน้ำนะครับ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ นกเป็ดน้ำเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะพี่น้องเด้อ นกเป็ดน้ำเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ผิดกฎหมาย ผู้ใดเลี้ยงก็ผิด ผู้ใดเอามีไว้ในครอบครองก็ผิดนะครับ นี่ผมจะเอามันไว้นี่พี่น้องนะครับ เห็นบ่นะครับ นี่เป็นนกเป็ดน้ำ ไข่นกเป็ดน้ำของแท้นะครับ โอ้ย ไข่นกเป็ดน้ำแท้ๆ เลย บ่มีของปลอมนะครับ นะครับ เป็นความอุดมสมบูรณ์อีกอย่างหนึ่งที่อยู่บ้านผมมันมีพี่น้องนะครับ เอา ผมสิปิดไว้นี่ครับ ผมสิบ่เอา ผมสิบ่นี่ ผมสิบ่ให้คนเห็น ผมสิปิดไว้นะครับ โอ้ย อย่ามาคึม อย่าถิ่มอย่าปาเด้อนะครับ แม่นความเฒ่าพ่อพี่น้อง เฒ่าพ่อว่าน่าจะเป็นเป็ดแดงว่าซั่นว่า เพิ่นมันเอิ้นเป็ดแดงนะครับ นะครับ ภาษาบ้านเฮามันเอิ้นนกเป็ดน้ำนะครับ ภาษาไอ้ทางการจักหน่อยนะครับ เอ้า ถือว่าโอเคพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ตั๋ว เห็นแล้ว พาพี่พาน้องเห็นแล้วนะครับ สิพาพี่พาน้องนะครับ ติดตามเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ จักมื้อไข่ จักมื้อมันจั่งสิไข่ จักมื้อมันจั่งสิฟักนะครับ แล้วรอติดตามนำกันนะครับ ผมสิพาพี่พาน้องรอติดตามเบิ่งอยู่นี่ว่า มันเป็นจั่งใดนะครับ ออกจักโต คลอดจักโต เหลือจักไข่นะครับ จั่งรอติดตามนำกันพี่น้องนะครับ ส่วนตอนนี้บรรยากาศมันเป็นแต่ฝนตกละหายนะครับ ผมสิบ่อยู่ใกล้ไข่มันนะครับ ผมสิบ่อยู่ใกล้ไข่มัน ที่สำคัญผมบ่ได้จับเลย ผมบ่ได้แตะ บ่ได้ต้องนะครับ ผมเพียงแค่ถ่ายรูปไกลๆ ซื่อๆ นะครับ ตอนนี้ฝนมันก็เป็นจะตกนะ ผมจะให้แม่มันมากกไข่คือเก่า ผมย้านไข่มันถืกฝนนะครับ ซึ่งมันบอบบางเหลือเกินนะครับ ไข่เป็ดตามธรรมชาติเนี่ย ไข่นกเป็ดน้ำตามธรรมชาติเนี่ยนะครับ เตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นกเป็ดน้ำนี่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ตามกฎหมายเลย ห้ามนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับพี่น้อง ไป ถือว่าโอเค ได้เห็นแล้วพี่น้อง เป็นขวัญตาผมแล้วนะครับ ไข่นกเป็ดน้ำ เห็นแต่คนอื่นๆ ว่ามีอยู่นาผู้นั้นนาผู้นี้ นาเจ้าของก็มีบัดนี้พี่น้อง ไข่นกเป็ดน้ำนะครับ ผมจะเอาเพิ่นไว้นี่ละนะครับ ถ้ามาเบิ่งนำกัน มื้อสองมื้อผมสิมาจอบเบิ่งเรื่อยๆ จอบเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ว่ามันฟักได้จักตัวบ่นะครับ แต่ผมสิบ่เฮ็ดอีหยังมัน รอติดตามนำกันนะครับ รอติดตามนำกันว่า มันสิเป็นจั่งใดนะครับ รอเบิ่งผลนำกันนะครับ ว่ามันฮอดขั้นตอนอีหยังจั่งใดแล้วนะครับ มันสิเหลือจักโต ออกจักโตนะครับ ออกครบสมบูรณ์บ่นะครับ ผมสิบ่ให้ผู้ใดมาแตะมาต้องมันนะครับ เดี๋ยวผมสิบอกคนแถวๆบ้านนะว่าบ่ให้ต้องมัน บ่ให้ใกล้มันนะครับ บอกเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ว่าบ่ให้มาใกล้มัน ช่วงที่มันฟักไข่อยู่นี่อย่ามันถิ่มไข่พี่น้องนะครับ หรือมันยังหนี มันสิถิ่มหรือเปล่าบ่รู้ ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ แต่ผมมันบ่ได้มีเจตนาสิมาไล่มันหนีนะครับ แต่ผมเพียงแค่อยากเห็นซื่อๆนะครับ แต่พอว่ามันอยู่นี่ แต่พอเพิ่นเห็นมื้อนั้น ผมเลยมาเบิ่งคือกันให้มันชัดเจนว่ามันเป็นไข่อีหยัง เพิ่นว่านกเป็ดแดงว่าซั่นว่า ผมเลยว่าแม่นหยังนกเป็ดแดงนะครับ จริงๆแล้วมันคือนกเป็ดน้ำพี่น้อง ไปนะครับ รอติดตามนำกันในรอบต่อไป เที่ยวต่อไป ว่าเพิ่นเที่ยวนี้สมราคาพี่น้อง สมราคา อยากเห็นมาโดนแล้ว ไข่นกเป็ดน้ำ แต่อยากมาเบิ่งว่ามันสิฟักยามใด ผมอยากเห็นตอนมันฟักพี่น้อง ว่ามันสิฟักได้จั่งใด รอติดตามนำกันครับพี่น้อง